สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเรื่องราวความรักของคุณเรามาติดตามสถานการณ์ในช่วงของเดือนมีนาคมครึ่งเดือนหลังนะคะ มาดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นยังไงต่อไป สำหรับราศีเมษนะคะ ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนั่นเอง ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะ พลังงานไพ่เป็นแบบรวมๆอาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางประมาณนี้นะคะ แล้วในบางทีไพ่ก็อาจจะสลับกันในส่วนที่ขวัญพูดถึงพลังงานเขาอาจจะเป็นของคุณนะ ตรงจุดนี้มีความเป็นไปได้ด้วยนะ ก็ต้องพิจารณาตามขวัญไปด้วย ไพ่หลักของชาวราศีเมษนะคะ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญ ความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับว่ายังไม่มั่นคงนะคะ ยังไม่มีอะไรแน่นอนในช่วงระยะเวลานี้พร้อมที่จะหลุดมือไปได้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่เป็นครอบครัวกันแล้ว หรือว่าคบกันนานแล้วก็ตาม นะ ยังไงซะ ช่วงเดือนเมษา เอ้ยไม่ใช่ ช่วงเดือนมีนาคมครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็จะอยู่ในอาการที่คุณไม่แน่ใจในความรัก จะไหวไหม ไปต่อได้ไหม เพราะว่ามีเรื่องเกิดขึ้นนะคะ กับความสัมพันธ์ของคุณ ก็คือว่าคุณได้รับ การเย็นชาเฉยชา ความหมางเมิน ไม่ค่อยได้รับการเอาใจใส่ เท่าที่ควรนะคะ เขาอาจจะดูนิ่งๆกับคุณนะคะ หรืออยู่ในโลกกันคนละโลก เจอกันน้อยลงเวลาก็ต่างกันนะคะ หรือในเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะ ที่เข้ามาเป็นอุปสรรคเป็นปัญหากับความสัมพันธ์ของคุณทำให้เหมือนกับว่า ไม่ค่อยที่จะพัฒนาหรือยังไม่แน่ใจในความรักว่าจะเป็นไปได้ไหมทำนองนั้นนะคะ สำหรับราศีที่ชาวราศีเมษดิวอยู่ก็จะมีกรกฎมีชาวราศีกันนะคะ มีธาตุไฟธาตุดิน ธาตุน้ำก็มาด้วยนะ ก็พิจารณาเอานะคะ ค่อนข้างที่จะเด่นกับธาตุน้ำเนาะ ชาวราศีเมษนะคะ ถ้าในกรณีที่คุณไม่อยากจะเสียคนรักของคุณไป ซึ่งมัน มันมีแนวโน้มที่จะพังอยู่อะค่ะ The Tower มันอาจจะพังลงเนี่ยแบบที่คุณไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝัน ให้ระวังในเรื่องของโป๊ะอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะคะ สิ่งที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นแหละ มันจะเกิดขึ้น มันจะพังลงนะคะ อาจจะทำให้ความรักของคุณพังหรือชีวิตพังไปเลยก็ได้นะคะ ก็ต้อง ระมัดระวังไปด้วย ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงอยู่นะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ สำหรับราศีเมษท่านที่ กำลังเผชิญกับความรักที่ไม่ได้รับการเอาใจใส่ ความเย็นชาเฉยชา ความหมางเมิน ไม่ได้โรแมนติกเลยนะคะ ช่วงนี้ ขอให้คุณนะคะ พยายามเอาใจใส่คู่รักของคุณ พยายามที่จะไปจีบเขา ไปสร้างความรู้สึกดีๆ ไปหาเขาบ่อยๆนะคะ เขาต้องการที่จะได้รับความอบอุ่น ได้รับความรัก ได้รับการดูแลเอาใจใส่ หรือไม่ต้องเวอร์วังมากก็ได้ ไม่ต้องโรแมนติกมากก็ได้ แต่ขอให้เจอกันบ่อยๆได้ไหม นะ หรือคุยกันเป็นเพื่อนก็ได้ คุยแต่ขอให้คุยมากกว่านี้นิดนึง ให้เขารู้สึกอบอุ่นใจนะคะ รู้สึกว่าเขามีแฟนน่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่คนเดียว มีแฟนแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้รับการเติมเต็ม มีก็เหมือนไม่มีอ่ะ ทำนองนี้นะ ชาวราศีเมษ พิจารณาเอานะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่รักของคุณว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ไพ่หลักของเขาเลยนะคะ ได้ไพ่สีดาบ ความหยุดนิ่ง หรือแม้แต่เขาเหนื่อยแล้วกับความรักครั้งนี้ อยากจะพักผ่อน ไม่อยากจะทำอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วอะค่ะ ตอนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของต่างคนต่างอยู่ก็ได้ คุณก็อยู่ในโลกของคุณ เขาก็อยู่ในโลกของเขา หรืออีกบางประเด็นนะคะ อาจจะอยู่ในโหมดของการกักตัวนะคะ ตอนนี้งดออกไปข้างนอก งดไปในที่สาธารณะก็ได้ด้วยนะคะ น่าจะมีผลกับความสัมพันธ์คุณอยู่บ้างเนาะ ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือไม่มีเวลาให้กัน คุยก็น้อยลงอะไรทำนองนั้น ความหมางเมิน การที่ไม่รับการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็มีด้วยนะคะ ความเย็นชา ความรักที่มันแห้งแล้งลงน้อยลงนะคะ จุดนี้เลยที่ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ยังไงอะ ในบางประเด็นนะ เขาอาจจะแสดงออกมาด้วยการประชดประชันคำพูดที่ไม่น่ารัก ความก้าวร้าว ความที่ไม่อยากจะฟังฟ้า ไม่อยากจะฟังฝน ไม่อยากจะฟังเหตุผลใดๆแล้ว เพราะเขาคิดตรึกตรองไตร่ตรองมาดีแล้วว่าไม่ไหวนะคะ เหตุผลไม่มากพออะไรทำนองนั้น เขาอาจจะเจอในเรื่องของการโกหก คำหลอกลวง อะไรที่ทำลับหลังลับๆล่อๆก็ได้ ตอนนี้เขาเหมือนจะมีเซนส์ว่าคู่รักของเขาเปลี่ยนไป มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขากำลังสงสัย กำลังระแวง และเซนส์ของเขาค่อนข้างที่จะแรงด้วย มันมีอะไรอยู่ในนี้ มันมีเงื่อนงำนะคะ เงื่อนงำนะ เขารู้สึกว่าคุณแอบนอกใจเขาหรือเปล่า ชาวราศีเมษ เขากำลังสังเกตคุณ กำลัง กำลังจับตาดูคุณอยู่ ดูแบบนิ่งๆ ดูแบบเงียบๆ ไม่กระโตกกระตาก หรือบางคู่ก็ฉากกันแล้วนะคะ ความลับนั้นได้เปิดเผยขึ้นมาแล้วก็ได้ด้วย มันอาจจะเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ น่าจะ ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่เป็นพลังงานเงียบ เป็นสงครามเงียบ สงครามประสาทก็ได้ด้วยนะคะ อืม อีกหนึ่งประเด็นนะคะ คู่รักของคุณ ที่เขานิ่งๆเงียบๆกับคุณ ทำเป็นเย็นชาเฉยชา เหมือนกับว่าไม่ได้รักคุณแล้ว แต่จริงๆเขารักนะ เขาต้องการที่จะได้รับการเอาใจใส่ เขาต้องการความรักอะค่ะ เขารู้สึกไม่โอเคมากๆกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เครียด บางครั้งเขาแอบนอนไม่หลับ หรือแอบร้องไห้เลยด้วยซ้ำ แต่เขาเลือกที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้เพียงคนเดียว แอบร้องไห้เงียบๆ ร้องไห้แต่เพียงคนเดียวอะไรทำนองนั้นนะคะ อืม น่าสงสารคู่รักของคุณ ไม่รู้นะว่าชาวเมษเองอาจจะเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ได้ เพราะว่าไพ่อาจจะสลับกันนะคะ การโกหก ทำอะไรลับหลัง ลับๆล่อๆ แอบ ปิดบัง แอบซ่อนเร้น นอกใจ ไม่รู้ว่าลามไปถึงนอกกายหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห อันนี้ อันนี้ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ ไม่พูดเรื่องนี้นะ เดี๋ยวมันจะบั่นทอนเกินไป เอาเป็น เป็นแบบว่าซอฟต์ๆดีกว่าเนาะ มาดูซิว่านะคะ คู่รักของคุณ เขายัง ต้องการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตไหม เขาต้องการอะไรจากคุณดีกว่าเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ว่าคู่รักของคุณเขาต้องการอะไรจากคุณคะตอนนี้ โอ้โห The Devil จบแน่ทีนี้ จบเฮกันเลยทีเดียวถ้าเขาจับได้นะ มีอยู่สองประเด็นนะคะ ถ้าในกรณีที่ใครสักคนหนึ่งแอบนอกกายนอกใจ มัวแต่ไปลุ่มหลงกิเลสตัณหาราคะอะไรก็ตามนะคะ อันนี้ในบางประเด็นเท่านั้นนะ เขาจะหยุดลง แต่ถ้าอีกประเด็นประเด็นหนึ่งนะคะ ถ้า กรณีที่ชาวเมษหรือชาวสองก็ตาม คุณเลือกที่จะจบกับคนนั้น คนที่อยู่ในความลับ เขาก็พร้อมที่จะให้อภัยคุณ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้ยังไม่สายนะคะ ชาวราศีเมษหรือชาวสองก็ตาม ท่านที่กำลังหลงผิดเห็นกงจักรเป็นดอกบัว แอบนอกกาย แอบนอกใจภรรยาหรือแฟนคุณ ทำอะไรลับหลังลับๆล่อๆก็ได้ บางทีบางประเด็นอาจจะไม่ถึงขั้นนอกกาย แค่นอกใจเฉยๆ อย่าให้ถึงขั้นเกินเลยเลยนะคะ กลับตัวกลับใจได้แล้ว ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไป ก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังลง ซึ่งก็แน่ๆว่ามันจะต้องมีอะไรที่เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่คาดฝัน การโป๊ะแตก การจับได้แบบที่ไม่คาดคิด เปิดประตูไปอาจจะพังเลยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ไม่โอเคนะคะ ให้ระวังเอาไว้ด้วย ขวัญก็พูด over acting ไปงั้นแหละ ให้กลัวนะ ขู่ให้กลัวเฉยๆ <laughs> อ่ะ เข้าสู่คำถามต่อไป เอาคำถามไหนดี สำหรับ ใครที่กำลังแอบเผลอใจนะคะ มาดูซิว่าคนนั้นน่ะเป็นพลังงานแบบไหนดีกว่านะคะ โอ้โห ระวังด้วย มีดาบด้วยนะคะ ปัญหาเกิดขึ้นแน่ๆล่ะ อย่าเห็นแก่ความมีฐานะ อย่าเห็นแก่เงิน อย่าเห็นแก่ความมั่นคงของเขานะคะ อืม หน้าที่การงานก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนี่สิ เขาอาจจะเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะ จะใหญ่หรือกว้างไกลหรือฐานะดีก็ได้นะคะ คนคนนี้ มีดี เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีดีอะนะคะ ฐานะก็ดี การศึกษาก็ดี หน้าตาทางสังคมก็ดีด้วย จนคุณอดใจไม่ไหว เอ้ย จนใครสักคนหนึ่งอดใจไม่ไหว แต่สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่คุณคิดว่ามันสวยงาม สิ่งที่คิดว่าดูดี หรูหราดูแพงนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นดาบ เขาจะเป็นปัญหา โดนแน่ๆล่ะ โดนดาบแน่ๆล่ะ มีอุปสรรคแน่ๆ เรื่องนี้เป็นปัญหาให้กับชาวราศีเมษหรือชาวสองแน่ๆ ในกรณีที่แอบไปทำอะไรลับหลัง ไม่ว่าคุณกำลังแอบไปเป็นอะไรกับคนอื่น หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะ มีปัญหาแน่ๆ แล้วก็ให้ระวังด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นแบบที่ไม่คาดฝัน เสียทั้งคนรัก เสียทั้งหน้าที่การงาน เอ้ย พอดีกว่า มันอาจจะไม่เลวร้ายขนาดนั้นก็ได้นะคะ คิดในแง่ดี แค่ให้ระวังเนาะ สำหรับท่านที่กำลังเผลอไผลนะคะ กำลังแอบนอกใจ ให้คุณ มีความกลัวในนี้ด้วยว่ามันจะเกิดขึ้นให้ระวังเอาไว้หรือกลับตัวกลับใจได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกคำถามหนึ่งดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะ กับคู่รักของคุณ ถ้าในกรณีที่คุณกลับตัวกลับใจแล้ว แล้วก็เข้ามาทำดีกับคู่รักของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งไหม เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวซันขึ้น ทุกอย่างมันจะจบลงด้วยความ happy ending เขาจะโอเคกับคุณมากๆ ความสุข ความสงบ ความสดใส เหมือน เหมือนวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์กลับมาอีกรอบหนึ่ง เอาล่ะ เป็น guideline นะคะ สำหรับราศีเมษก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมจนจบ ถ้าชอบก็ช่วยกด กด subscribe กดไลค์ กดติดตามด้วยนะ ส่วนท่านใดนะคะ ที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว ขวัญก็ได้ให้ ไอ ดี ไลน์ ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แอด แอดกันเข้ามาสอบถามคลาครูกันก่อนก็ได้ หรืออยากจะเข้ามาปรึกษากับไพ่นะ สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ค่อยโอเคนะคะ มาดูซิว่าจะต้องแก้ไขตรงไหนจุดไหนนะคะ หรืออาจจะช่วยคุณสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนะ เป็น guideline เป็นเข็มทิศให้กับความรักของคุณนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สุดท้ายแล้วก็ขอให้ชาวราศีเมษชาวสองของเรานะคะ ก้าวข้ามช่วงเวลานี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จนจงคุ้มครองท่านนะคะ สาธุไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ